สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมก็มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยในคลิปที่2นะครับกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่3นะครับเดือน 11 2565 นะครับคลิปนี้ก็มัดรวม3นอยเช่นเคยนะครับผมเนาะ มีรอบพิเศษรอบปกติแล้วก็ VIP แต่อาจจะมีพี่ๆบางท่านนะครับที่นำแนวทางตัวเลขไปเสี่ยงโชครอบเฉพาะกิจหรือว่าแนวทางอื่นนะครับก็ ขอให้มีโชคเฮงๆกันทุกคนนะครับผม ก็ก่อนอื่นนะครับพี่ๆผมต้องขอชี้แจงนะครับอย่าง วันนี้นะครับเมื่อวานนี้นะครับเนาะที่แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับก็ ไม่เข้ามาหลายงวดแล้วอันนี้นะครับแอดยอมรับนะครับก็คือว่าไม่เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับแล้วมีพี่ๆ FC นะครับแล้วก็ คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์มาบอกว่าให้แอดเลิกทำสูตรแนวทางหวยลาวนะครับ ก็แอดขอชี้แจงนะครับก็ ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับถ้าไม่ชอบแนวทางที่ผมทำลงไปหรือยังไงก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผมเนาะก็ สลับจะให้แอดเลิกทำสูตรนะครับแอดก็ เลิกไม่ได้นะครับแต่ก็จะพยายามปรับปรุงสูตรนะครับพี่ๆปรับปรุงสูตรแล้วก็เอามาฝากให้พี่ๆได้ รับชมนะครับพิจารณานะครับเนาะถ้าชื่นชอบก็ตามน้องแอดได้นะครับถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านนะครับผมเนาะเพราะว่านะครับงานหลักในช่อง YouTube นี่ก็คือ เป็น งานหลักนะครับเนาะก็งานหลักงานหนุนช่วยอีกกำลังหนึ่งนะครับผมเนาะเพราะว่าน้องแอดก็ทำงานควบคู่ไปด้วยนะครับผมเนาะบางวันนะครับอาจจะไม่มีเวลานะครับทำ ช่องนะครับ YouTube หรือว่ายังไงผิดพลาดประการใดน้องแอดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับส่วนพี่ๆ FC ท่านเก่านะครับหรือท่านใหม่ที่เป็นกำลังใจให้แอดนะครับแอดก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมเนาะเพราะว่าทุกๆสูตรนะครับผมก็ทำเต็มที่นะครับพี่ๆนะครับผมไม่มีใครนะครับที่อยากให้แนวทาง ไม่เข้านะครับพี่ๆนะครับผมเนาะผมคนหนึ่งนะครับที่เป็นคนให้แนวทางก็อยากให้แนวทางให้พี่ๆ FC มีโชคกันทุกๆคนนะครับเนาะแต่บางครั้งนะครับแนวทางสูตรมันไม่เดินนะครับพี่ๆเดินไม่ดีนะครับเดินไปบางทีแนวทางออกเลขหามเลขเบิ้ลบ้างนะครับบางทีสูตรก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับพี่ๆก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะครับผม ก็เมื่อวานนี้นะครับพี่ๆแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับ ผมก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆหลายท่านเลยนะครับเมื่อวานนี้ เฮงๆปังๆนะครับผมเนาะใช้คำว่าเฮงๆปังๆเลยนะครับสำหรับในสูตรนี้ผมว่า รู้สึกว่าจะเดินดีนะครับในสูตรนี้รู้สึกว่าจะเดินดีนะครับตัวรูดตัววิ่งเนี่ยเดินดีมากเลย นะครับผมวันก่อนก็วิ่งรูด9เนาะนะครับวันนี้ก็วิ่งรูด8นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะมาสรุปนะครับในรอบเฉพาะกิจนะครับผม924 กับ 40 นะครับพี่ๆของเราเนี่ยถ้าเกิดใครนะครับวิ่งที่4เนี่ย วิ่งรูดที่4นะครับเข้าไปที่24กับ40นะครับส่วนเราจับคู่ให้เข้า40ไปตรงๆนะครับในรอบเฉพาะกิจนะครับผม ส่วนในรอบพิเศษนะครับ680กับ55นะครับ ถ้าใครนะครับวิ่งรูดที่8นะครับพี่เข้าไปตรงๆเน้นๆเลยนะครับ680นะครับผมเนาะ680นะครับ อันนี้780น่าเสียดายนะครับพี่ๆแต้มเดียวเองนะครับผมเกือบแตก3ตัวนะครับ ส่วนในรอบปกตินะครับ246กับ00 46 46ของเราไม่มีนะครับพี่ๆแต่ถ้าเกิดใครเอา4ไปวิ่งรุ่นเนี่ย นะครับเข้าไปที่46นะครับผม เข้าไปที่46นะครับส่วน0เราไม่มีนะครับ เลขเบิ้ลมา2หน่วยแล้วนะครับพี่ๆ55กับ00เนาะ ส่วนในรอบ VIP นะครับ794กับ47นี่ครับเนาะพระเอกของเรานะครับ4994มาเน้นๆนะครับพี่ๆมาเน้นๆนะครับส่วน47ล่างมาตรงๆนะครับพี่ๆถ้าใครวิ่ง4เนี่ยเด้งๆเลยนะครับบนล่าง นะครับในรอบ VIP ผมก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆด้วยนะครับเมื่อวานนี้ก็มีพี่ๆหลายท่านที่มีโชคในโค้งสุดท้ายนะครับผม เรามาดูเลขตารางเรานะครับพี่ๆ เลขตารางของเราเนี่ยไม่มาแต่เลข1ตัวเดียว นะครับนอกนั้นนี่ นะครับปังๆนะครับ นอกนั้นปังๆเลยนะครับผมแล้วก็ ถ้าเกิดใครนะครับในรอบเนี่ย ในรอบ VIP เนี่ยจับเลขในตารางเนี่ยแตก3ตัวเลย ถ้าใครจับเป็นเนาะอย่างที่ผมเคยบอกว่าถ้าเกิดใครไม่ชอบก็จับคู่ในเลขตารางได้นะครับเนาะแตก3ตัวเลยนะครับพี่ๆเพราะว่าเนี่ยเลข3ตัวเนี่ยผมก็จับเอาในตารางนะครับพี่ๆเนี่ย780 741นะครับผมเนาะ ก็ลองพิจารณาดูนะครับพี่ๆเนาะ สำหรับแนวทางวันที่3นะครับ แนวทางวันที่3นะครับพี่ๆก่อนเข้าไปรับชมนะครับผมก็ มีคำเตือนไว้เช่นเคยนะครับพี่ๆนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับผมทำมาจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไม่ชอบแนวทางตัวเลขนะครับสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผมไม่ว่ากันนะครับพี่ๆแค่พี่ๆเข้ามาให้กำลังใจนะครับแอดก็ดีใจแล้วนะครับผม แล้วก็นะครับใครได้ตัวเลขตัวเด็ดไปนะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็ลองเข้าไปบ้านขุมทองนาคานะครับพี่ๆเดี๋ยวแอดจะปักลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมเนาะก็เข้าไปสอบถามน้องแอดมินได้นะครับผมเนาะ บ้านขุมทองนาคานี่ก็แอดมินก็จะดีกันทุกคนนะครับผม ก็สอบถามกันได้นะครับมีพี่ๆ FC หลายท่านเลยที่มีโชคนะครับ ส่วนนะครับในตัวเด่นในวันนี้นะครับพี่ๆในเลขตารางเนาะ ก็จะให้ไปในที่นะครับผม เลข4นะครับ เลข8เลข6เลข1นะครับ เลข2เลข7นะครับพี่ๆเนาะก็จะประมาณนี้นะครับเลขตารางนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดใครไม่ชอบที่ผมจับคู่ให้เนาะก็ลองพิจารณา ตัวเลขในตารางได้นะครับ ส่วนนะครับวิ่งลูดนะครับในโค้งสุดท้าย วิ่งลูดในโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลข6นะครับผม แล้วก็เลข8 6แล้วก็เลข8นะครับวันนี้ตัวรูดนะครับตัวรูดผมจะให้ไปที่6นะครับผมเนาะวิ่งรูด6กับ8นะครับเน้นไปที่6นะครับผม สายรูดนะครับเด่น8นะครับก็จะมี81เนาะ82นะครับ84นะครับผม87 61 62 67 68นะครับพี่ๆก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนในตัวเน้นตัวเจาะ ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงคืนกว่านะครับแอดก็ยังไม่ได้นอนเลยนะครับพี่เนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์นะครับผม หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาทักทายได้นะครับ ก็ในตัวเน้นนะครับผมให้ไป84นะครับพี่81นะครับ68แล้วก็67นะครับพี่4คู่นะครับสลับตัวเน้นตัวเจาะนะครับ เมื่อวานนี้ก็มา2คู่เนาะตัวเน้นนะครับ80กับ49 94นะครับ วันนี้ก็ขอให้มาเด้งๆก็แล้วกัน หลักร้อยนี่ผมให้ไปที่เลข4นะครับพี่ ก็จะเป็นเนาะก็จะเป็น4 8 1 4 6 7นะครับพี่ๆ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับผมเนาะก็ฝากไว้ด้วยนะครับท่านใดที่นะครับได้แนวทางเด็ดๆจากบ่าวหลองนะครับไปหรือว่าได้แนวทางเด็ดๆจากทางอื่นนะครับหรือว่ายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็ลองเข้าไปทักทายน้องแอดมินบ้านขุมทองนาคาได้นะครับผมเนาะก็ไปสอบถามน้องแอดมินก่อนได้นะครับผมเนาะ ก็สำหรับแนวทางวันนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ ผิดพลาดหรือว่าพูดผิดประการใดนะครับผมต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับพี่ๆนะครับก็รักพี่ๆ FC ทุกๆคนนะครับถ้าไม่มีพี่ๆ FC นะครับก็ไม่มีบ่าวหลองคนนี้นะครับในช่อง YouTube นะครับผมเนาะก็ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆคนมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าหรือเพื่อนใหม่นะครับที่คอยให้กำลังใจแอดนะครับผมเนาะ แนวทางทุกๆแนวทางนะครับแอดทำเต็มที่นะครับผม นะครับขอให้เป็นกำลังใจแอดตลอดนี้ตลอดไปเลยนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ